สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศ พ่อแม่พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนาเด้อ
โอ้ยอยากให้เจ้าของ
พี่น้องทางสปป.ลาวสบายดี
อยากให้เจ้าของเพิ่นมาเห็นเด้ไปซื้อน้ำมันคือนานมาแท้
สวัสดีครับ
จ้าหวัดดี
ครับสวัสดีครับยาแม่เด้อขออนุญาตถ่ายทำ
จ้า
คลิป วิดีโอ ลงฝากพ่อพี่น้องนะครับผู้นอนไห้นอนหน้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เหตุการณ์เกษตร มื้อนี้ลุงอ้วนได้มามีโอกาสได้มาถามไทยพี่น้องนะครับ ผู้เพิ่นนอนไห้นอนหน้าเลี้ยงงัว พิกัดมื้อนี้ก็อยู่พี่นะครับเด้อบ้านหยังก็คือพี่น้องอัน
บ้านโพสี
พ่อสีกองขันเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
พ่อสีกองขันตำบลหน้าหนังพี่น้อง
ลงให้เพิ่นแน่พอดีละเพิ่นยังเอาอยากบักเอาบักเครื่องน้อยหันลงอยู่หั่น
ครับผม มื้อนี้ลุงอ้วนได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทั้ง บ้านโพสีกองขันครับ
โพสี เออ
ตำบลหน้าหนัง โพสีนี่หมู่สิบสอง แม่นบ่คุณแม่
แม่น
โพสีนี่หมู่สิบสองหน้าอ่ากองขันนี่หมู่ห้า
แม่น
ครับ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเห็นงัวงามครับมาขออนุญาตคุณแม่เพิ่นถ่ายทำ พร้อมกับนำเสนอภาพบรรยากาศ นำให้นำหน้านะครับตรงไห้ตรงหน้า โอ้งัวเพิ่น มีตัวงามพี่น้องเอ้ย สายพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์อหย่างอีแม่นี่พันธุ์อัน
โอ้ยถามแม่ก็ซ้ำ
ไทยกลางเนาะ
ซ้ำถามลูกแล้วถามแม่ก็ได้แม่บ่จักหยังดอก
ครับ เขาหน้าปังมันก็จักวานตะเดียนใดบ่ได้หอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านพฤศจิกา
โอ้ อันนั้นว่านช่วงเดือนพฤศจิกาบ่ครับ
แม่น
ต่อจากหน้าปีเขาเลย
แม่น
อันนี้เขาพันธุ์อีหยังครับนี่
ก็
เขาเขาเหนียวแต่ว่าเป็นพันธุ์อีหยังพันธุ์ปังเขา
มันมีหลายพันธุ์ดิ
บ่มันมันถอกแล้วแม่ผมว่าไหม
แต่ว่ามันบ่มันบ่แม่นเขาแดงนี่เขาสองสอง
เขาสองสองบ่
แม่น
มันใส่ระยะเวลาจากเดือนครับนี่
เขากะว่านพฤศจิกาอะไรมาเป็นหยังมันก็ซุ่มซ้ำนั่นล่ะ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา มันก็ได้เก้าสิบมือถอกแล้วพี่น้อง
นั่นล่ะ
ถอกแล้วครับเขาเขาร้อยยี่สิบวันบ่นี่ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เพิ่งสอบถามเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเพิ่งสิถามเลี้ยงงัวครับ อันนั้นบ่มีตัวอยากปล่อยจากตัวบ่แม่เฮียงไหนอยากขายจากตัวบ่
โอ้ยถ้าถามพอเราไปซื้อน้ำมันดิ
<laughs> เราไปใส่ล่ะ
เราไปซื้อน้ำมันจังน้อยเราก็มา
อ้าวเบิ่งความงามทาพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้มีแต่ตัวอ้วนหญ้าแล้วอุดมสมบูรณ์ครับ บ่คืออันหม่องลุงอ้วนอยู่เด้ลุงอ้วนอยู่น่ะมีแต่ความแห้งความแล้งกินแต่ต้นกล้วยสับแล้วก็ห้ำ
เบิ่งขวบมันบักเทือกอะนะ วันที่สองกุมภาหัน
โอ
โอมก้รา
ครับ อันนี้งัวบ่ทันได้พาขวบบ่อีแม่
ได้ได้ขวบวันที่สองมกรายังวะ
โอ้นี่แหละครับงัว งัว ขวบกลัว หัวก็ขวบเดือนหนึ่ง
บ้านถึงซ้ำแม่
หัวก็ขวบหรือเต็มบ่
แม่น
ครับ อันนี้กุมภา สวัสดีครับคุณแม่ครับ มาผ่านมาเห็นงัวงามก็เลยขออนุญาตถ่ายทำ <laughs> คลิปนำเสนอพี่น้องสนอก
เป็นหยังจังห่วงจังไห้มาว่าเฮ้ย
<laughs> งัวขวบหนึ่งพอดีพี่น้อง เนี่ย แม่มันนี่ พอพันจะไหนมาหดมาเหลือเถอะตันเมเล่ไม่มองบุบเลย เอากินบักลากินเพื่ออัน ควักอยู่พุ่นนะมันมีหญ้าได้อยู่พุ่นนะ
มาเด้อมาเด้อหัวทุกคนมาเด้อบักลามา
โอ้
มาบ้านน้องหวยใกล้ๆนี่ล่ะ นั่นน้องเพื่อนน่ะยินบ่
ครับ
นั่นน้องเพื่อนว่าบอกวันที่สิบนั่น
โอ้เพิ่นได้น้องแล้ว
แม่น
อันนี้งัวเขาก็ได้ขวบพอดีพี่น้องเอ้ย มือมองบุบเลยหญ้าเพิ่นบ่อึด เพิ่นอุดมสมบูรณ์อยู่น้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องเขาเพิ่นกระถอกแล้วจังไดก็ได้เกี่ยวตัวนี้ โอ้ น้องเพิ่นหัวก็ออกสิ
ออกวันที่สิบวันหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ อันนั้นพอพันธุ์เท่าใดล่ะครับมาทับมาสอดให้นี่
มันนั่นชื่อมาโค้มนี่เขาว่าเขาทับมาแล้วจังซี่นะ
อืม
เขาก็เลยว่าหูจักนำว่าเขาเอามาจังไหนมาทับ เขาก็เขาก็บ่ประกันให้
ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ไม่ซื้อมามันแม่นี่กับบักเทิกให้ละนั่นน่ะ
โอ้เพิ่นนั่นผมเบิ่งมาหั่นน่ะเป็นลูกติดมา
ลูกติดมา
ซื้อมาเท่าไหร่ครับผมนี่
ซื้อมาก็ สี่หมื่นกว่า
อืม
โคมนี่
อันนี้มาอยู่นำแม่ได้จักปีแล้วนี่
ท่านพ่อปีหยังแมวมาว่าที่ยี่สิบแปดเมษายนน่ะ
โอ้ซื้อมาสี่สิบติ
สี่สิบปลาย
ครับ
ก็เลยมาได้น้องนี่ล่ะนี่
แสดง ครับโอ้เพิ่นเนื้อหนังดีเนาะ
อืม
เนื้อหนังเพิ่นดีขนาดว่า ใหญ่ สูงประมาณร้อยสามสิบ สามสิบบวก
ออกเมื่อวันที่สิบมกราเนาะโอกุมภานี่ที่สิบกุมภา
เกือบร้อยสี่สิบแล้ว โอ้ อันผู้ฮื้อแม่แหละครับลูกเพิ่นน่ะ
แม่
โอ้ได้ให้แม่อย่างดี
ขันให้อยู่
อื
ขันอ้ายอยู่
ม เพิ่นได้ลูกสาวหลานสาวพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัว ซื้อมาโคม หนึ่ง เล็กน้อยตัวนั้นเพิ่นก็มาได้น้องให้อีกเนี่ย
อันอันอีนี่ก็เอามาทับติดแล้วล่ะนี่
งัวแมงดี เออตัวนั้นตัวนั้นก็
ทับทับโตเลย
ตัวนั้นก็ท้องแล้ว
ท้องแล้วสามเดือนนี่
ได้พอพันธุ์ใช่แล้วครับมาผสม
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้
เอาบ้านเฮามาทับ
โอ้ยายเราเลี้ยงแต่งัวงามพี่น้องเอ้ย
นั่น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 เอื้อยเพิ่นนั่น
โอ
มาก็เลยมาทับ
้ ยังล่ะเสียงยังล่ะ
เสียงเคียงสูบน้ำ
โอ้ปั้นน้ำ
ปั้นน้ำที่หน้า
ไปนายปัง
แม่น ของเพิ่นก็ถอกเบิดแล้วล่ะแต่ว่าอยู่พูนอยู่ฝากฟ้าอยู่ข้าป้านั่นพุ่น
โอ
บ่แม่นไก้ลๆที่ป้าอยู่ข้าป้าเฮาเหลียวเห็นพุ่นนี่พุ่น
โอ้เพิ่น อยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดเกษตรเฮ็ด ปลูกพืชผสมผสานพี่น้องเอ้ยพุ่นนำล้อมไร่เถียงไร่เถียงนาก็ได้
มามามาไปทางนี้ดู
หม้องอยู่หม้องเซา
มาไปทางนี้ดูกันได้คลิปหรอกคลิปมาเลย
ครับ ครับ พู้นน่ะยายเลาสิแนะนำ
มาทางนี้แม่
สิ่งปลูกสร้างหม้องอยู่หม้องเซาหม้อง พืชผักเลา โอ้
อันนั้นก็แม่นงาในหั่นที่ถ้าเอาพันธุ์นั่น
เอ๊ อันนี้มีฮอดหญ้าพันธุ์หญ้าไว้ปลูกไว้ให้งัวครับพี่น้อง
บักเขียบักพริกเมื่อลาน
พู้นน่ะ เข้าท่าเว้ย
คลองน้ำนี่ปล่อยปลาอยู่นี่
โอ้
ปลาก็ปล่อยนั่น
พู้นพืชพันธุ์ผลไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ยบักม่วง ต้นน้อยๆจั่งได้มาเป็นหมากดกแท้อีแม่เอ้ย
อืม เวลาได้กินเราแปดสิบแล้วนี่
พู้นน่ะ ข้าวน้ำเพิ่นก็ถอกเบิดแล้วก็สิได้เก็บได้เกี่ยวแล้วพี่น้องฮวงจะได้มาใหญ่แท้บัดนี้ฮวงข้าวอิหยังเนี่ย ตอนฮวงข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มันว่าเขาสองสองหันละอ่อนอ่อนดีนี่น่ะ
ซื้อเพิ่นซื้อสองสองติ
แม่น
อื
เขาสองสองอ่อนดีจ้วยจ้วยดีนี่
มฮวงใหญ่ หว่านช่วงเดือนพฤศจิกาติ
พฤศจิกา วังวันที่เท่าไหร่ล่ะหึ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนาสิเข้ามีนานี่ก็
ว่าว่าสิอย่างหนึ่งก็สิต้นเดือนเมษาคือสิก่อนอยู่นี่
ครับ ประมาณนี้ละครับ
แม่นบ่
เข้าร้อยยี่สิบวัน
แม่น นี่ล่ะ
โอ้ฮวงใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นข้าวเหนียวพันธุ์นาปัง ข้าวเหนียวพันธุ์นาปัง อันนี้ข้าวดำบ่ครับหน้าดำบ่นี่คือหน้าหว่านหน้าดำ
อันนี้ดำเอา
โอ
ดำเอาสามสี่ไห้นี่ล่ะขึ้นไปหันจังหวาน
้ ยาย ขยันแท้ว่า
มันมีแต่สองเท่า
สองเฒ่าพากันดำนาปัง
ก็เลยได้ดำเอาสี่ไห้นี่ ซุ่มนั่นวาน
ฮวงว่าซั่นข้างบนเป็นนาหว่านครับ
แม่น
ปีนี้สิไคติเขาราคาข้าวก็พอฟังอยู่ตั่วเนาะ
แม่นอันนั้นก็ป้ายุค่าตัดออกแล้วก็เลยเฮ็ดหมองลามงัวหั่น
โอ้มันบ่อึดหม้องอยู่หม้องกินมันละอ้วนเนาะงัวเนาะบ่ยุบเลย
แม่น
พู้นน่ะครับ บริเวณภาพบรรยากาศโดยรอบพี่น้องเอ้ยเราอยู่ไร่อยู่นา เป็นเกษตรกร
ทางพุ่นแม่นน้องปลาเด้อพุ่นปลาลงอยู่เด้
ตัวจริงเลย ครับ ก็ปลูกปลูกพืช ปลูกพืชผสมผสานนะครับพู้นน่ะ
อย่างไปนี่ก็ได้ย่างไปนี่ไปเบิ่งหนองปลาหั่นี
ม มีปูมีปลาพร้อมเลี้ยงปูเลี้ยงปลาพร้อมเลาว่า
เออ พุ่นปลาบักท่านวังนึงก็ขายบักท่านดิหั่นน่ะ
โอ้มีฮอดบักทันปลูกบักทันขายพร้อมบัดนี้
ย่านั่นน่ะมันดกกินบ่หมดก็ไปขายตัว
บักพันธุ์ใดล่ะครับบักทันนี่
ผสมเลย
บักอันหยังก็เอิ้นทันสามรสบ่รึเอิ้นหยังก่อ
แม่น
โอ
มัน้บ่ได้ปลูกซื้อซื้อเขามากินแล้วมันเกิดก็เลยเอาเลยจังซี่นะ
ประเภทผักอ่างนางหญ้าบ่ได้ซื้อเพิ่นน่ะมีแต่เอาไปขายพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
เออ
เต็มเบิด
เมื่อวานนี่ก็ขายบักเขียหั่นน่ะ
พู้นน่ะ
เขียบักพริกหั่นน่ะ
โอ้ อว่าสิมา เปิดราคาหน้าคอกให้เราเราว่าบ่ทันขายดอกว่าซั่นงามอยู่ว่าซั่นเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งก่อนว่าซั่น
อันเว้าเพื่อนขายถ้าถามพอ
<laughs> พ่อใหญ่เราบ่อยู่พอดีเขาบ้าน
เราไปซื้อน้ำมันเราคือนานมากแต่วุ่น
ไปหาซื้อน้ำมันมาสูบน้ำใส่อัน เขานะปังเรา
น้ำที่เขานี่ล่ะ
โอ้หญ้าเราเบิดพี่น้องเอ้ยพวกนั้นบ่คือกันกับหม่องลุงอ้วนอยู่เด้ หม่องลุงอ้วนเลี้ยงอยู่หั่นเครื่องโคก แดงแดงแดงอะไรพวกนั้นงัวเราเบิ่งดูเอา หญ้าเราเบิดเนาะ
หญ้าดีดีเอามาแต่ไสกับเบิดนี่
ว่าน่ะ แม่นี่โคมนี่เราซื้อมา สี่หมื่น ก็บักเถิกโดยข้างนอกพุ่นน่ะ ว่าน่ะ อุดมสมบูรณ์ปานนี้ก็บ่จ่อยแล้วคุณแม่เอ้ย
อืม
งัว อยู่หั่นก็สิได้กลับไปสับต้นกล้วยให้ละบาดนี้ บ่มีหญ้าจังซี่เด้ ขายจังไดล่ะครับหญ้านี่สอบเท่าใดนี่
เว้ยมันบ่ได้ขายดอก
ว่า ว่าแม่นไอ้ว่าแม่นเฮ็ดไปขายพร้อม
บ่อันยาขายอันก็สิทาเอาพันอยู่หั่นน่ะสิปลูกไหม
ให้มันขายลุงอ้วนก็สิขอซื้อยัดสอบสองสอบซั่นดอก ไปฝากงัวชมอยู่หั่น
มันบ่ได้ขายดอก อยากได้อยู่กันว่าคันขายงัวนั่นน่ะ
อะไรวะครับ
อยากได้อยู่ว่างัวนี่
เอาอันมีพ่อค้าเพิ่น ฝากบอกผมอยู่ว่าคันมีผู้ใดจะขายบอกแกเด้อว่าซั่น พ่อค้าพ่อค้า
ค่ะ
ผมก็มีหน้าที่เป็นสื่อกลางหาท้ายถ้ำคลิปสิแหละคุณแม่เอ้ย
เออจะดีแล้วล่ะขอบคุณ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆ
ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็ได้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นการ
ทายถ้ำให้ออก
เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องผู้เพิ่นนอนให้นอนหน้าเลี้ยงงัวนะครับ งัวเพิ่นอุดมสมบูรณ์มืดหญ้า
ขอบคุณหลายๆที่มาลงคลิปให้
ครับ เอาคุณแม่เอ้ยผมก็จะขอลาก่อนนะบัดเด้อครับ
จ้า
ครับ
หวัดดีสุขดีเด้อ
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผู้เขาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ